สวัสดีครับ จากร้านโค้ดไอทียานยนต์นะฮะ วันนี้เสนอจอ Android นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพิ่งมาเลยตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยเป็นสเปค แรม สอง ROM สามสิบสอง CPU แปด Core นะครับ รองรับใส่ซิมได้รองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto ด้วยนะฮะ เป็นอ่า ยู ไอ รุ่นพรีเมียมนะครับของทางร้านเรานะฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับอ่าพรีเมียมก็ตามที่ผมเคยรีวิวไว้นะฮะ โชว์เข็มไมล์เวลารถวิ่ง นาฬิกาเข็มทิศ Navigation พวกนี้ใช้งานได้จริงหมดนะครับ แล้วก็หน้า ยู ไอ หล่อๆ แบบนี้เลยนะฮะ ลิขสิทธิ์ของทางร้านที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีแน่นอน แล้วก็มีบันทึกการขับขี่ตรงนี้นะฮะ ใช้รถไปกี่ชั่วโมงนาที ความเร็ว average นะครับ ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่นะฮะ ใช้รถไปกี่นาทีแล้ว ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ max speed ตัวนี้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ เขาจะบอกไว้ที่หน้าการบันทึกหน้าคลิปการขับขี่ตรงนี้เลยนะฮะ และสีเขียวๆตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปครับ เขาจะบอกเลยว่ารถวิ่งไปไหนมาบ้าง อันนี้เราอยู่ในบ้านนะฮะ มันจะขยิบขยือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าวิ่งไปไกลมันจะเป็นแผนที่ดาวเทียมให้เราดูเลยนะครับนะฮะ กดออก กดย้อนกลับมาครับจะหน้าอยู่อ่าไอหน้า home screen ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเลยนะฮะ รถจอดอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็วันเวลานะฮะ ตัวนี้ผมซื้อซิมมาใส่แล้วนะครับ ตัวนี้รองรับการใส่ซิมด้วย ผมใช้ซิม เอ ไอ เอส นะฮะ เป็นซิมรายปี ปีละพันสองนะครับ ตกเดือนละร้อยโคตรคุ้มเลยนะฮะ แล้วรถเรา อ่ะ ด้านบนสังเกตนะครับ พอเราปาด tab bar ลงมาแค่ครั้งเดียวนะ บอกเลยว่าแบตเตอรี่รถอยู่กี่โวลต์ตรงนี้เห็นไหมฮะ จะบอกว่าอ่า Wi-Fi Connect ไหมอ่าระดับสัญญาณ สี่จี อ่าเนี่ยความแรงของสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ฮะ จะบอกเลย แต่ถ้าเราจะไปใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า tab bar นะฮะปาดสองครั้ง ก็จะใช้งานพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยอะไรบ้างเราจะ setting setup อะไรตรงนี้นะฮะ ใช้งานได้หมดเลย แล้วก็ด้านขวามือตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่เป็นตั้งค่า screen theme ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน home screen ได้อีกหลายหน้าเลย แล้วก็โหลดไว้นะครับเนี่ยฮะชอบหน้าไหนก็กดเปลี่ยนกดทำได้เลยนะ edit ต่างๆ นานา interface ต่างๆ นะครับอย่างนี้ตั้งเป็นอ่าแล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะฮะตัวนี้ก็ปาดขึ้นมาก็จะเป็นอ่าอ่าหน้าเล่นเพลงอะไรพวกนี้ฮะเราจะสั่งเดินหน้าถอยหลังหรือว่าเล่นเพลงหยุดเพลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า navigation ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราอยากได้แอปอะไรที่มาโชว์หน้า home เราก็กด add กดเพิ่ม กด delete กด change กดเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะมาดูกัน YouTube ไม่มีโฆษณา นี่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดขายของทางร้านเราเลย พรีเมียมแท้ๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ พรีเมียมแท้ๆเลยนะครับ อยากดูอะไรดูความเร็วฮะ แรมสอง รอมสามสิบสอง CPU แปด core อ่ะจะดูคงดูข่าวดูอะไรใน YouTube กดดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ เปิดเพลง นี่ฮะ แล้วข้อดีของการเปิดเพลงของ YouTube ร้านเรานะครับ เราเปิดเพลงแล้วเราออกมาหน้า home ออกมาเพื่ออะไรอ่ะผมจะเพื่อจะแต่งเสียงไง เข้าไปแต่งเสียงครับ เราสามารถเข้าไป อี คิว เสียง Equalizer เสียงนะฮะ โหมดฉากครับ ตัวนี้ระบบเสียงรองรับเป็น ดี เอส พี เป็นดิจิตอลเต็มระบบเลย เสียงโคตรดีครับพี่น้องครับ เนี่ยอยากได้เสียงแบบไหน ปาดเอา ลองดูดิ เอาเราชอบแบบไหนล่ะ อะไรที่แม่งถูกจริตกับเรา และตรงนี้ครับ เป็นพวกมิติเสียงในรถเราฮะ เราจะสามารถสั่งหรือว่าจะ delay เสียงในแต่ละ channel ลำโพงแต่ละใบเนี่ยเรา delay ได้เลย นะฮะ เสียงอยู่ด้านหน้า เสียงอยู่ด้านหลัง เนี่ยฮะ ภูมิภาค อันนี้ก็ เป็นการกลับเฟสลำโพงแต่ละใบ เนี่ยฮะ หน้าหลัง อยากได้แบบไหนสั่งได้หมด เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพวก เสียงเบสนะครับ ความลึกของเบส สังเกตไหมว่าเนี่ยฮะ เบสมากเบสน้อย ก็คือเรียกได้ว่าเสียง ดี เอส พี เนี่ยเขารีดเอาประสิทธิภาพของลำโพงเดิมๆรถเราเนี่ย ให้แม่งเจ๋งขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะว่าดิจิตอลเขาสามารถสังเคราะห์เสียงได้ขนาดนั้นแล้วนะครับ บางคนบอกเฮ้ยลำโพงเดิมๆเราเนี่ย แม่ง มันจะดีเหรอวะ บางคนแค่เปลี่ยนจอ ลำโพงก็เปลี่ยนแล้วครับผม นะ หรืออยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมก็ปรึกษาทางร้านได้เลยนะฮะ ค่าเริ่มต้นจะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องเสียงนะ นี่ข้อดีของอ่า YouTube ที่เราใส่ไปนะครับ สามารถเล่นเป็นเบื้องหลังแบบนี้ได้ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวนะครับ YouTube on ที วี จะเป็น YouTube ที่แอปพลิเคชันนี้มันจะไปอยู่ในทีวีออนไลน์ อยู่ในกล่องมีเดียต่างๆนะฮะ หลายๆคนไม่ค่อย อ่าได้ใช้ ทุกคนมี YouTube อยู่ในมือถืออยู่แล้ว ทุกคนมีมือถืออยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เราไปที่ลิงก์ด้วยรหัสทีวีนะฮะ เข้าไปตั้งค่าของแอปพลิเคชันตัวนี้ สังเกตเขาจะมีรหัสขึ้นมา แล้วเราก็ทำตามตรงนี้เลยครับ วิธีทำนะฮะ เราเข้าไปที่ YouTube มือถือของเรานะฮะ แล้วก็ Connect มัน ทีเนี้ยมือถือเราจะถูกสั่งเป็นรีโมทตามที่เขาสอนใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้ไปใช้กันนะฮะ ออกมาครับ YouTube สองตัวผ่านไปแล้วนะ YouTube Premium YouTube on ที วี เอ ไอ เอส Play อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน ทีวีออนไลน์ว่างั้น ตัวนี้มันฟรีนะ ใครก็โหลดได้ ถ้าท่านมีเครื่องจอ Android อะไรเงี้ย โหลดใช้ได้เลย แต่เราเห็นว่ามันดี เราก็โหลดใส่เครื่องไว้ให้ลูกค้านะฮะ จะดูช่องอะไร สามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ด หรือว่าช่องฟรีทีวีต่างๆเนี่ยฮะ แม่งมีช่องโคตรเยอะเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะ ดูสดๆกันเลยนะครับ เนี่ย สามห้าเจ็ดเก้า จะดูคงดูข่าวดูอะไรสามารถเปลี่ยนช่องตรงนี้ได้เลย เร็วไหมเนี่ย ดูสิดูความเร็วสิ โคตรเร็วเลยครับ อันนี้เป็นใช้เน็ตจากซิม เดือนละร้อยฮะ เนี่ยฮะทำแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยดูความเร็วและ บางคนบอกเฮ้ยแม่งเล่นสองจอได้ป่ะ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานอยู่แล้วครับ ตัวสเปคเริ่มต้นของร้านเราก็เล่นสองจอได้ครับผม อันนี้เราจะดู อ่า YouTube อันนึง ดูทีวีอันนึง ดูแม่งพร้อมๆกันเลยเอา เอาสิ เนี่ย เอาสิมึงแยกประสาทได้ก็ดูได้อะเอาดูดูการปฏิบัติการของอ่า ความเร็วเครื่องแล้วกันนะฮะว่า เราเปิดสองอย่างเลย ดูเขาเล่น ไหลลื่น ไม่มีสะดุด ไม่มีหงุดหงิดครับ เนี่ยราคาเบาๆด้วย นะเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวงงนะฮะ กดออกหน้าโฮม เพลงยังเล่นอยู่นะฮะ ผ่านไป Netflix มีอยู่แล้วนะครับ True ไอ ดี อันนี้ก็เป็นแอปที่เราโหลดเพิ่มเติมเข้ามา ดี เอส พี อันนี้ก็ปรับแต่งเสียงชื่อแอปพลิเคชันอันนี้จะเป็นแอปกล้องนะฮะเดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ มันเล่นสองจออยู่นะฮะ ไปดูกันแอปกล้องนะครับ เป็นกล้องเป็นอุปกรณ์เสริมนะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยกล้องตัวนี้ก็ บันทึกไปที่ตัวกล้องนะฮะมันจะไม่มาเปลือง memory ของจอ Android เลยนะครับจอ Android ทำหน้าที่แค่แสดงผลสังเกตเขาบันทึกอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะครับอยากดูไฟล์ย้อนหลังกดดูได้ที่จอ Android แบบนี้เลยนะฮะเราจะดูวันเวลาไหนนะครับเนี่ยกดเลือกดูนะฮะ เราจะดูอะไรยังไงกดดูตรงนี้ได้เลยพี่น้อง นี่ครับง่ายนะครับ ดูวันเวลา นี่ไฟล์กลางคืน เราจะดูแบบ กอ นี่ฮะ นี่อย่างนี้ได้เลย เลือกลากได้เลยครับ นะอ๋อติดไฟแดงไอเวน เนี่ย นี่ไฟกลางคืนกล้องหน้า กล้องหลัง แยกเป็นสองไฟล์นะฮะ นี่ไฟล์กล้องหลังนะครับ มีไหมเนี่ยรูปที่ออกถนนเนี่ย เยอะจัดนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรช่างมัน ออกแล้วกันนะฮะ อันนี้ พอเราติดตั้งอ่ากล้องแล้วเนี่ยเราจะลองเข้าเกียร์ถอยดู โคตรชัดครับแบบนี้เลยฮะเดี๋ยวลองถอยหลังดูฮะ ชัดไหมฮะ ชัดชัดแบบนี้แล้วกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยโคตรชัดเลยเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเรียกได้ว่าเป็น High Definition อ่าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วนะฮะพวกโหมดวิทยุวิทยุก็มีนะฮะ อันนี้ อ่าของทางร้านนะครับผมก็ติดตั้งแอปกล้องวงจรปิดเราก็สามารถดูได้ผ่าน จอ Android แบบนี้ได้เลยนะฮะนะฮะเวลาขับรถเราจะดูร้านเราก็กดดูสั่งงานตรงนี้ได้เลย เนี่ยดูความเสถียรนะครับ ดูความไหลลื่นนะฮะ อ่าอินเทอร์เน็ตนะเดือนละร้อยนะ แล้วก็สังเกตกล้องนะฮะ real time เลยนะครับ ผมมีกี่ร้านผมดูได้หมดเลยนะฮะกล้อง work นะฮะอยากได้แอปอะไรก็ดาวน์โหลดเพิ่มเติมเอานะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store นะฮะแอปต่างๆที่เราใช้งานกันบ่อยๆเนี่ยก็โหลดเพิ่มเติมมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ ของเล่นแม่งโคตรเยอะครับพี่น้องครับนะใครสนใจในราคาแบบว่าไม่แรงมากนะฮะแล้วก็ทำงานได้แบบล้ำๆแบบนี้นะครับทำงานได้ ไหลลื่นแบบนี้นะฮะแค่ YouTube ก็คุ้มแล้วนะครับเราจ่ายรายเดือนให้ลูกค้าเล่นเลยนะจอ Android ร้านโคตรไอทียานยนต์นะครับหนึ่งเดียวในไทยของเราไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะมาสัมผัสกันดูครับฝากกันไว้ด้วยนะฮะใครสนใจครับตัวนี้ครับ แรม สอง ROM สามสิบสอง CPU แปด Core เร็วแรงไหลลื่นไม่เกรงใจใครแบบนี้นะฮะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับฝากไว้ครับสวัสดีครับ